นะครับ ซึ่งก็จะมีกองทัพกรุงเทพฯ ทัพลำปางนะครับ ไปจ้วย ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ สายน้ำทางทิศตะวันออกนั่นคือหัวอกขยก หัวโอมาเปียงกันแล้ว สายน้ำทางทิศตะวันออกนั่นนำขึ้นมา นำขึ้นมานั่นเป็นเจ้าแม่บุญเรียบ บุญเรียบ <coughs> บุญเรียบว่าจะได้ สายน้ำทางทิศตะวันออก อัดกันขึ้นมาเต็มที่ บี้กันขึ้นมาเต็มตา เพชรสายทองอาหาม สายน้ำทางทิศตะวันตกนั้นนำมากันแล้วจ้า
เอาแล้วป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้ปี้น้องบ้านน้ำโคกเก่าส่งก๋ำลังใจ๋มาเจ้าแม่บุญเรียบ บุญเรียบเคาะแล้วต๋อนนี้ บุญเรียบเคาะแล้ว แต่ปี้น้องบ้านอาหามหนี อาหามหนี สู่ทุนตี้สองแล้ว เข้าสู่ทุนตี้สองแล้ว ปี้น้องบ้านอาหามยังหนีอยู่ อาหามกับเคาะเช่นกั๋น ปี้น้องบ้านน้ำโคกเก่า เร็ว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  ปี้น้องน้ำโคกเก่าเข้าใจ๋ เจ้าแม่บุญเรียบจะกิ๋นเรียบก็เอาแล้ว เต็กขึ้นมา เล็งขึ้นมา เล็งขึ้นมา บุญเรียบ บุญเรียบเล็งขึ้นมา ลอดขัวสะพานแล้ว ลอดขัวสะพานแล้ว เจ้าแม่บุญเรียบยังตวยอยู่ ตวยอยู่ เพชรสายทองอาหามหนีออกไป
หนีออกไปแล้ว ต๋อนนี้เพชรสายทองยังหนีขึ้นมาอยู่ ว่าจะได้เจ้าแม่บุญเรียบ ขอปี้น้องบ้านน้ำโคกเก่า ต้องจี้ขึ้นมาแล้ว ต้องจี้แล้ว ต้องเร่งแล้ว ต้องสปีดแล้ว ว่าจะได้ไล่บดไล่บี้ไล่ขยี้กั๋นขึ้นมา เพชรสายทองของปี้น้องบ้านอาหาม ยังนำยังหนีขึ้นมาอยู่ ต๋อนนี้ในหัวสังเคราะห์แล้ว ในหัวสังเคราะห์ว่าจะได้ เจ้าสีชมพูยังจี้ขึ้นมา ยังจี้ขึ้นมา เป๋นเจ้าแม่บุญเรียบ บ่มีใผยอมใผ ต๋อนนี้ 100 เมตรสุดท้าย บ่มีใผยอมใผแล้ว
บ่มีใผแล้ว ยอมใผแล้ว ว่าจะได้สว่า สายน้ำทางทิศตะวันตกยังหนี ยังหนีออกมา พลังเขาหลำหนีออกมาแล้ว ว่าจะได้เจ้าแม่บุญเรียบต้องอัด
มา อาหามหนี อาหามยังหนีอยู่ สายน้ำตะวันอาหามหนีไป ปากั๋นไหลเข้าเส้น
ชัย
กรรมการตัดสิน ตัดสินหื้อสายน้ำทิศตะวันตกครับปี้น้อง เป๋นเพชรสายทองบ้านอาหามนะครับ เป๋นฝ่ายชนะเหียเจ้าแม่บุญเรียบไปสองล่อง